นี่สูงสุดได้แค่นี้ ยาวไหม ยาวไหม นี่คือความยาวของมันมันบอกว่า3 เมตรหรือเปล่า ระดับ3 เมตรไหม จะใช้แทนไมค์ไวเลสเพราะว่าชอบเสียบ่อย ใช้ไมค์แบบนี้ไมค์สายระยะ3 เมตร
เสียงก็ใช้ได้เลยนะครับผมชอบเสียงที่มันเก็บบรรยากาศรอบๆด้วยไม่ได้ตัดเสียงบรรยากาศรอบๆไปซะสิ้นเชิงนะครับผมอยากให้ยินเสียงคลื่นได้ยินเสียงผู้คนอยู่บ้างนะครับแล้วเสียงเราก็จะชัดด้วยนะครับผมว่าใครสนใจก็ไปตามได้ที่ description ด้านล่างนี้เลย description ด้านล่างนี้เลย
แล้วที่มาอีกนี่มันคือมากระปิดกระปอยนะ มากระปิดกระปอยวัน หนึ่งมาวันหนึ่งไม่มาประมาณเนี้ย ช่วงมาหนักๆคืออาทิตย์วันที่10เดือนที่ผ่านมา วันที่10เริ่มต้นวันที่10ไล่มาอีกอาทิตย์หนึ่ง จนถึงวันที่18ด้วยซ้ำไป